เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที พันเอกสุภชัยสงสัง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า พร้อมด้วยคุณณัฐวิภาสงสัง ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า และคณะติดตาม เดินทางเยี่ยมเยียนและมอบทุนยังชีพให้แก่บุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพล ได้แก่เด็กชายชัชวินจันทรโชตะ ซึ่งเป็นบุตรชายของสิบเอกภูริวัฒน์จันทรโชตะ สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าหนึ่งสาม โดยได้สอบถามปัญหาข้อขัดข้อง การดำเนินชีวิต และความเป็นอยู่ พูดคุยให้กำลังใจแก่ครอบครัว ในโอกาสนี้ได้กรุณามอบสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมทุนยังชีพให้แก่เด็กชายชัชวินจันทรโชตะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้แก่ครอบครัวของกำลังพล ณ ถนนศรีปราชญ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช